พี่ต้องขออนุญาตวันนี้มาเพื่อขอบคุณเราอย่างจริงใจขอบคุณจริงๆ
ทุกคนเป็นสตาร์ของบริษัท
เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติ และก็มอบรางวัลให้กับพนักงาน และทีมงานที่มีผลงานศักยภาพโดดเด่นในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานั่นเองนะคะ
ถามว่าบ้านหลังนี้ต้องฝากใคร ต้องฝากกับน้องๆทุกคน ต้องฝากกับสตาร์ที่อยู่ที่นี่ทุกคน
รางวัลสำหรับ Site Engineer ที่ส่งมอบบ้านคุณภาพให้กับลูกค้ามากที่สุด
โครงการ แอสไตล์สุขุมวิทพระรามสี่ครับ
ทุกครั้งที่เหนื่อยเนี่ยรางวัลอันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนน้ำทิพย์ชโลมหัวใจอะค่ะ ให้เรารู้สึกว่าครั้งหนึ่งของความพยายามเนี่ยมันเห็นความสำเร็จจริงๆ
รางวัลสำหรับความพยายามนะครับ รางวัลพวกนี้คุณไม่สามารถซื้อมันได้ด้วยเงิน
ซึ่งมันก็พิสูจน์แล้วว่าพวกน้องทำได้
การที่มีรางวัลแบบนี้ทำให้ทุกคนนะคะมีความมุ่งมั่นที่จะได้รับรางวัลแบบนี้ค่ะ ก็อยากให้มีรางวัลแบบนี้ไปทุกๆปีเลยค่ะ
อยากให้ทุกคนเขาเรียกว่าพยายามเพื่อบ้านหลังนี้นะครับผมทำทุกอย่างให้บ้านหลังนี้เราน่าอยู่และอบอุ่นขึ้น